โอ้ เก่งโพด เอาให้แล้วนะ เอาให้แล้วนะ ช่วยยายให้แล้วนะ อันนี้ก็ย่างไก่รอ
อ้าว ก็เอามาให้กันคืนบ่หือ
เอาไปคืน เอาไปคืน มาเอาไป เร็ว มาเอามะพร้าวไป ไปให้ยาย ถ้าทำไม่แล้วอ่ะ มาเอาไป เอาไปให้ยาย
เอามาถั่วนี้
เอาลูกใหม่อีกอะ นู่นนี่ลูกนึงอยู่นู่น จะเอาลูกใหม่ ยังไม่แล้วเลย